สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งในเกม Morning Moon Village นะครับ ก็วันนี้จะมาว่าด้วยเรื่องถุงมือกับของนะครับ พวกรองเท้านะครับ มาดูอัปเดตราคากันในปัจจุบันแล้วกันนะครับ เพราะว่าราคาเหรียญครับค่อนข้างที่จะเด้งขึ้นมานะครับผม มันจะราคาปั่นป่วนนิดนึงนะครับ เราต้องติดตามเรื่องราคาด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะไปดูราคาครับนะครับ เป็นหลักในเมกาแลนด์นะครับ ผมจะยึดเมกาแลนด์เป็นมาตรฐานนะฮะในการซื้อขายนะครับ โอเคนะครับ ผมเข้ามาดูแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยสุ่มได้บวกแปดนะ มันจะอยู่ที่ ตอนนี้นะครับ เหรียญมันอยู่ที่ห้าร้อย ห้าร้อย ประมาณห้าร้อยสามสิบเนาะ เมื่อกี้ยังห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยแปดสิบ อันเนี้ยมัน มันไม่เสถียรละ แต่ผมจะคำนวณคร่าวๆเป็นประมาณห้าร้อยสามสิบ บาทนะ เอ้ย อ่ะ ห้าร้อยสามสิบ บาท ห้าร้อย นิดๆละกัน โอเค เนี่ย ถ้าผมตีเนี่ย ตอนนี้มีคนตั้งขายถูกสุดเนี่ย อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ครับ นะครับ ศูนย์จุดสอง ครับเนี่ย ผมก็ตีเป็นประมาณ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนาะ ประมาณนี้เนาะ ถูกๆอ่ะ เอาง่าย เอาง่ายๆ คือทำถุงมือออกมาขายได้ละ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ณ ตอนนี้นะ แต่ถ้าทำปุ๊บแล้วรีบขายเนี่ย แล้วเหรียญมันขึ้นอีก คุณก็จะได้เงินอีก <laughs> เออ อ่ะ โอเค แล้วถ้าได้บวกเก้าล่ะ บวกเก้า บวกเก้า อ่า โอเค บวกเก้า ตอนนี้ถูกสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ครับนะครับ แน่นอนครับ ผมตีเลยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ถ้าบวกสิบ บวกสิบ บวกสิบ สักครู่นะครับ บวกสิบ น่าจะโดดนิดนึงนะครับ น่าจะโดดไปทางนี่นี่นี่ประมาณนี้หรือเปล่า อ่า โอเค นี่ น่าจะถูกสุดแล้วนะครับ บวกสิบ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ไหน ผมจะเอา ห้าสิบคูณเจ็ด ก่อนเนาะ เออ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เนาะ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาท หรืออาจจะถึง สี่ร้อย ได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ก็มาพูดเรื่องราคาถุงมือแล้ว ก็มาดูนะครับว่าผมจะตีได้อะไรนะครับ อ่า ใครที่ดูคลิปผมบ่อยๆก็รู้นะว่าผมเป็นคนดวงดีขนาดไหนนะครับ <laughs> ถ้าผมได้บวกสิบมานี่จะโดนด่าไหมอะ ได้บวกแปดก็ได้ อ้าว ผม ผมไม่ซีเรียสนะครับผม บวกอะไรก็ได้ครับ เอามาเลยครับผม เดี๋ยวบวกแปดเดี๋ยวก็หาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ดูกันเลยดีกว่านะครับ ไหนอะ โอเคนะครับ ลุ้นให้ผมหน่อยนิดนึงนะ ผมก็อยากได้แหละบวกสิบ ผมพูดเล่นนะ ไม่อยากได้บวกแปดนะฮะ โอ้ย โอ้ เห็นไหม ผมก็ไม่ได้ดวงดีอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับ อ่า ตรงนี้มันก็จะเพิ่มอัตราการ drop ไม้เพิ่มขึ้นนะครับ อืม เพิ่มอัตราการ drop ไม้เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดู อ่า เจ้า รองเท้ากันดีกว่านะครับ มาดูเจ้ารองเท้ากันดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะมาคอยอัปเกรดเรื่องราคานะครับผม นะ ถ้ายังไงก็กดติดตามกดกระดิ่งผมแล้วกันนะครับ ผมจะคอยอัปเกรดเรื่อยๆเวลาที่มันราคามันโดดขึ้นเนาะ เออ เผื่อที่ทุกคนจะได้แบบทันเหตุการณ์นะ เดี๋ยวจะได้แบบว่า เออ ขายไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย เออ เราจะได้รู้ทันนะครับ มาดูกันนะครับ ผมจะขอราคาเหรียญครับเป็นหลักนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหรียญครับมันขึ้นนะฮะ โอเค อ่า อันนี้ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อน โอ้ เหรียญครับขึ้นอีกแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมตีราคาไว้ ห้า ห้าร้อยสามสิบ นะ ตอนนี้เป็น ห้าร้อยสี่สิบ แล้ว พูดไปพูดมาเดี๋ยวล่อไป หกร้อย <laughs> มาเติมกาวกันชัดๆนะฮะ เออ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปการชวนลงทุนใดๆนะครับ เป็นคลิปสอนการเล่นเกมนะครับผม ตัวนี้นะครับรองเท้ามันจะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ อัตราการลดค่าความเหนื่อยเนาะ เออ นะ เอาไว้เหมาะกับลงในดันเห็ดพิษนะครับ มันก็จะ บวก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ก็แล้วแต่ดวงนะครับผม อ่า เราก็มาดูกันนะครับผม ถ้าตีได้บวก อ่า อันนี้บวก ยี่สิบเอ็ด นะครับ บวก ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ขายได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ประมาณ ยี่สิบห้า บาทเนาะ ประมาณ สามสิบ บาท โอ้ จะโห จะ จะบอกเมื่อกี้บอกว่า อ่า ประมาณ สามสิบ บาท ตอนนี้เป็น สามสิบห้า บาทละ มันค่อยๆขึ้นนะ เห็นไหม ห้าร้อยห้าสิบ แล้วทุกคน <laughs> เออ มีอะไรรีบขายได้ก็รีบขายนะ เออ เออ แต่จริงๆผมก็จะขายถุงมือก็ได้นะ เอาจริงๆเนี่ย อย่าง อย่างสายฟรีทุกคนน่ะ ถ้าไม่ซีเรียสน่ะ ขายรีบขายตอนนี้ก่อนเลยก็ได้ เผื่อราคามันขึ้นถูกต้องไหม เออ เผื่อราคามันขึ้นรีบขายก่อนก็ได้นะครับ อ่า ผมจริงๆผมก็อยากขายนะ เพราะมันได้แค่บวกแปดไง ผมต้องการบวกสิบใช่ไหม เออ อ่ะ ต่อเลย นะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะฮะ บวกยี่สิบสองนะครับ มันก็จะเพิ่มมาอีก อีกนิดนึงนะครับ ก็จากแบบขายได้ ยี่สิบห้า สามสิบ บาท อย่างเงี้ย สามสิบห้า บาทเนี้ย ก็จะเป็นประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะครับ นะ ผมตีเฉลี่ยราคาแบบว่าในใจนะครับ คร่าวๆนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถตีราคาเป็นตายตัวได้นะครับ อันนี้บวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ โอ้ แพงเอาเรื่องนะครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะ แป๊บนึงนะ ผมขอดู บวก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ โอ้โห แพง แพง แพงขึ้นเรื่อยๆเลยครับ หลักร้อยกันแล้วทีเดียวนะฮะ ใครตีได้บวก ดูนะครับ อ๋อ ผมโทษทีนะครับ ผมลืมตั้งเป็นเหรียญครับ มาดูตัวนี้ อ่า โอเค ในที่สุดเราก็เจอแล้วนะครับ น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะราคาถูกนะ ถูกที่สุดนะ ที่ผมเห็นนะ ยี่สิบห้า ศูนย์จุดหกห้า ครับนะครับ ตรงนี้ แบบนึงนะ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ พลาด พลาด ผมโทษที โอเค โอเค เราต้องเช็คดีๆนะครับ ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม ต้องเช็คดีๆนะฮะ ศูนย์จุดสามเก้า ศูนย์จุดสามห้า อ่ะ ตัวนี้น่าจะถูกสุดละ ศูนย์จุดสามเก้า นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครตีได้บวก ยี่สิบห้า ณ ราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับ เอาละ มันขึ้นอีกแล้ว ผมจะรีบพูดนะ เดี๋ยวราคามันหนีผมอีก ก็ผมจะเอา ศูนย์จุดสี่ เลยนะ ตีซะ ศูนย์จุดสี่ ไปเลยนะครับ ตอนนี้ โอ้โห คำนวณยากขึ้นแล้วนะเนี่ย มัน มันเป็นเศษละ อ่ะ ห้าร้อย อ่ะ เป็นห้าสิบ ห้าสิบ ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อย บวกเศษ อ่ะ โอเค ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย แล้วกันนะครับผม ทุกคน นะ ก็มีราคาอยู่นะครับ แล้วล่าไม่ยากเลย ใครที่เล่นหลาย ไอ ดี เนี่ย ยิ้มเลยครับ เพราะว่า สามสิบ ศิลาเนี่ย คุณต้องได้ละ หนึ่งถึงสอง อัน ถูกไหม เออ หนังสัตว์อะ ผมจำได้อะ สามสิบ ศิลา มี ไอ ดี หนึ่งอะ ผมได้ถึง แปดสิบ อันอะ โอ้โห คือ คือสายฟรีอะ มัน มันทำเงินได้จริงๆนะครับทุกคน นะ ผมจะไม่เอาเรื่องเว็บประมูลมาพูดถึงนะครับ เว็บที่มีการซื้อขายกันนอกอะ ข้างนอกอะ อันเนี้ยมัน ผมว่ามันมีความเสี่ยง อันนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับ ผมจะพูดถึงในตลาดเมกาแลนด์เป็นหลักนะครับ นะ สำหรับสายฟรีก็ ก็เชียร์นะครับ ให้ได้บวก ยี่สิบห้า บวก สิบ นะครับ บวก สิบ ถุงมือ บวก ยี่สิบห้า รองเท้านะครับ เพื่อที่จะขายมันออกนะครับ นะ ขี้หมูขี้หมายังไงก็ได้ทุกคนนะ ถูกๆเนี่ยบวกแปดมันก็ได้หลักแบบหลักร้อยแล้วใช่ไหม เออ ร้อยกว่าละ ร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ย คือผมแนะนำให้รีบทำดีกว่านะครับ ตอนนี้ราคามันขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นี่มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มันกลับมาอีกแล้ว เออ พรุ่งนี้เช้ามันอาจจะกลายเป็นหกร้อยครับก็ได้นะครับ นะ ยังไงก็รีบๆกันแล้วกันนะครับผม นะ เพื่อความ ด้วยความหวังดีนะครับผม ก็วันนี้ก็มาอัปเกรดราคานะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องขวานนะครับ อัปเกรดราคาหน่อย มาดูกันนะครับอ่า มาดูกันนะครับ ผมเอาราคาปัจจุบันนะครับ เหรียญครับ โอเค ปึ๊บ บวกแปด ศูนย์จุดสาม ครับนะครับ เรื่องราคานี่ต้องอัปเกรดตลอดนะ ศูนย์จุดสาม ครับนะ ตอนนี้บวกแปด ศูนย์จุดสาม ครับนะทุกคน ผมแป๊บนึงผมขอเช็คก่อน อันนี้ราคาเกินจริง แต่ผมว่า ศูนย์จุดสาม ครับ น่าจะถูกสุดละ จริงนะ บางทีผมอยากจะซื้อเลยอะ นี่ไง อ่ะ โอเค ราคามันจะเฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ครับนะครับ นะครับ อ่ะ โอเค ศูนย์จุดสาม ครับ ตอนนี้ถูกที่สุดนะครับ ในผมพูดถึงบวกแปดนะครับผม ใครทำได้นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อย ประมาณเกือบเกือบสองร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าจะบอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ไม่ได้แล้ว มันขึ้นมาอีกแล้วนะครับ อ่า จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทนะครับ ผมจะพูดถึงบวกแปดนะครับ ตัวตัวบวกอื่นๆเนี่ย บวกอื่นๆเนี่ย มันก็จะ drop ลงมาเยอะมาก เพราะมันทำง่าย ถูกไหม เออ ตอนนี้ต้องมุ่งไปที่บวกแปดนะครับ เห็นไหมครับ แต่สังเกตไหมว่าการล่าแร่มาทำขวานกับล่าถุงมือนะครับ อันไหนมันมันดูแบบ เฮ้ย มันได้ง่ายกว่ากัน ตอนนี้ผมขอเชียร์ถุงมือนะ เออ ผมขอเชียร์ถุงมือนะครับ ทุกคนต้องพยายามไปตีกระรอกแล้วนะฮะ ต้องทำบาปกันหน่อยนะครับ เออ ต้องล่ากระรอกกันให้หมดป่ากันเลยทีเดียวนะครับ ผม ผมมองว่าตอนนี้ ณ ตอนนี้ถุงมือทุกคนขายง่ายแน่นอน ผมมองว่าขายง่ายจริงๆนะครับ ทำให้ได้บวกสิบนะ ทำให้ได้บวกสิบให้ได้นะครับ เพราะต่ำๆอ่ะบวกแปดมันยังขายได้ร้อยกว่าบาทเลยนะครับ คือขี้หมูขี้หมาได้ร้อยได้ได้ร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ถ้าได้บวกสิบมาก็ดีใจด้วยนะครับ ขายได้แน่นอน คนต้องการนะครับ ผมยังต้องการเลยนะ เนี่ยตอนนี้ผมยังอยากขายแล้วเพื่อไปซื้อบวกสิบเลยนะครับ เนาะ เออ ก็มาแนะนำเรื่องราคานะครับสำหรับสายฟรีที่ต้องการจะหารายได้นะครับ ก็ทำหลายๆ ไอ ดี นะครับ นะ เออ และลุยที่ขวามือ แมปขวามือนะครับ นะ แมปขวามือป่าสนนะครับ แมปป่าสนนะครับ เพื่อที่จะล่าหนังกระรอกนะครับ อ่า ล่าหนังกระรอกตรงเนี้ย ผมพูดง่ายๆเลยนะครับ บางทีสูงสุดเจอสี่ตัวในแมปเดียวนะครับ เดินกันให้ดีนะครับผม อ่า ก็ลุยกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าไม่ลุยเราก็ไม่ได้นะครับ อย่าเพิ่งท้อนะฮะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ถ้าผมให้ข้อมูลที่ดีแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมีทริคดีๆ อัปเกรดอะไรใหม่ๆ มาบอกก็จะได้ทันเหตุการณ์นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีทุกคนครับ